Plasmapheresis ความจริงเกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำเหลือง ช่วงนี้นะคะมีการถกเถียงกันเยอะว่า Plasmapheresis เนี่ยสามารถใช้ในการชะลอวัยได้หรือไม่นะคะ Plasmapheresis เนี่ยจริงๆแล้วคือการที่เอาเลือดออกมาจากตัวเรานะคะ แล้วก็เอามาแยกเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวออกจากส่วนที่เป็นของเหลว หรือว่าน้ำเหลืองที่เราเรียกว่า plasma plasma ตรงเนี้ยเราก็จะถูกทิ้งไป แล้วก็ใส่เข้ามาด้วยสารต่างๆ สารพิษในร่างกายเนี่ยมันหลุดออกไป แต่ความจริงเกี่ยวกับ Plasmapheresis เนี่ยคือมันสามารถรักษาโรคได้ แต่ต้องเป็นโรคที่มีพิษอยู่ในน้ำเหลือง ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันยังไม่มีออกมาว่ามันสามารถช่วยเพิ่มอายุขัยของคนเราได้ แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือมันสามารถจะช่วยโรคบางโรคให้บรรเทาอาการลงได้ อย่างเช่นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันผิดปกติ หรือว่าคนที่มีไขมันในเลือดเยอะเกิน นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยมันมี side effect หรือว่าข้อเสียด้วย คนที่ไม่มี indication หรือว่าไม่มีโรคที่เราแน่ใจว่ามันจะรักษาได้เนี่ยไม่แนะนำให้ทำ plasmapheresis ค่ะ